วันนี้เราเรียนการ วิชาดนตรีนาฏศิลป์ นะคะ นอนเรียนเลยเหรอคะ นอนเรียนเลยเหรอคะคุณมะนาว เรียนวิชาดนตรีนาฏศิลป์วันนี้เราฟังเพลงนกน้อยนะคะคุณครูให้ คุณครูให้ วิดีโอไปในแชทนะคะกดลิงก์วิดีโอแล้วฟังค่ะ พอฟังเพลงจบแล้ว นะคะ ให้พิมพ์เนื้อเพลงที่เราชอบมาหนึ่งบรรทัดหนึ่งวรรค นะหนึ่งประโยคอันไหนก็ได้พิมพ์มาค่ะ คุณมะนาวตกลงจะนอนหรือจะเรียน ลุกขึ้นมานั่งดีๆค่ะ อันเนี้ยมันมันบ่งบอกนะคะลูกมันบ่งบอกตัวเองนะว่าตัวเองมีความตั้งใจแค่ไหน นะคะ มันไม่ใช่ว่าอยู่ที่ครูอย่างเดียวนะ ใครพิมพ์ไม่ได้ผู้ปกครองพิมพ์ให้จ้า
จบแล้วค่ะ
อ่าจบแล้วพิมพ์มาหนึ่งพิมพ์พิมพ์ประโยคที่ตัวเองชอบมาหนึ่งประโยคในแชทค่ะ พิมพ์ประโยคที่ตัวเองชอบมาหนึ่งประโยคในแชทค่ะ จูนี่ให้แม่พิมพ์เลย ใช่ไหมล่ะเพราะว่าไม่เคยพิมพ์เองใครพิมพ์เองครูก็จะรู้เลยเหมือนกัน นะคะเพราะมีหลายคนที่ทำเอง
หนูเคยพิมพ์ชื่อ
อ่ะพิมพ์ชื่อได้ก็ต้องพิมพ์เพลงได้สิจ๊ะที่รัก เมื่อกี้เนี้ยได้ยินไหมได้ยินไหมเพลงมันว่ายังไง มีผู้ปกครองเรียนอยู่ด้วยทั้งหมดเกือบทั้งหมดบางคนไม่มี มีไม่กี่คนหรอกที่ไม่มี นะพี่ดอนพิมพ์ได้ไหมพิมพ์มาให้หมดเลยนะเอาแค่ประโยคเดียวเอาแค่คำเดียวก็ได้อ่ะ พิมพ์มา
หนูออก ไปดู
เอออ่ะอ่ะ
เหรอคะ
พิมพ์มาพิมพ์มาคุณมะนาวคุณอย่าพยายามเอนลงไปนอนนะคะ คุณตั้งใจเรียนอ่ะคุณจะเรียนเก่งแต่ถ้าคุณเรียนแบบนี้คุณไม่มีทางเรียนรู้เรื่องนะคะ
ไม่ครูเขายังไม่ได้
ว่าไงคะจุนนี่พิมพ์แล้วนี่
ขอให้ออกไปเลยเหรอคะ
ออกไปไหน
ให้ออกไปเลย
จะออกไปไหน
ให้ออกไปฟังเพลงเหรอ
อะไรใครให้ออกไปจะปะ
ให้ออกไปฟังเพลงเลยเหรอคะ
เขาคลิกเพลงแล้วเขาก็ฟังค่ะออกไปไหนคะหนูจะออกไปไหนคะลูก หนูจะออกไปไหนกดลิงก์มันก็ฟังได้แล้ว กดลิงก์ในแชท
หนูดูได้ไหม
อะไรคะ แชทมันยังอยู่มันยังอยู่ลูกหนูแค่กดแชทไปหนูก็ฟังเพลงได้แล้วค่ะลูก
หนูดูในคอมแม่ได้ไหมคะ แชทอยู่ไหนเหรอคะ
เอาแชทก็อยู่ในเครื่องหนูสิคะลูก ข้างล่างก็ได้เนี่ยในจอเนี่ยข้างล่าง ในจอนะคะ ข้างล่างมันจะมีเครื่องหมายคำพูดอยู่เห็นไหมคะลูก ในจอที่เรากำลังไลฟ์กันอยู่เนี่ยข้างล่างเนี่ย มันจะมีเครื่องหมายคำพูด
ครูขาหนูกดแล้วค่ะมันจะเป็นสั่นๆ
อะไรนะคะ
หนูกดแล้วแต่มันจะสั่นๆสั่นๆ
อ้าว อันนั้นอยู่ที่เครื่องหนูแล้วมั้ง เปิดไปที่แชทเลย เนี่ยเพื่อนก็พิมพ์กันมาเนี่ยจุนนี่ เพื่อนเขาพิมพ์กันมาหมดแล้ว ตัวเอง เหลือตัวเองนี่แหละ โอ้ย นี่เห็นไหมเนี่ยวรัญญาเขาก็พิมพ์มาแล้ว นกน้อยบินไปบินมาชอบร้องเพลงณัฐลิกาบอกว่าแล้วตะวันตกดินจึงบินกลับรัง
ไหนอะคะ
น้องมะนาวบอกว่าสะบัดหาง
ไหน
สุวิสิทธิ์บอกว่าบินไปเพลินๆหากินจนค่ำ ออมสินบอกว่าบินไปบินมา พัชรพรบอกว่านกน้อยบินไปบินมา นะ อ่า พัชระบินไปบินมาใช่ไหมกี้ อ่าเม อ่าธนาวินบอกว่าร้องจิ๊บจิ๊บเรียกหากันทั้งวัน ทาวินบอกว่านกตัวน้อยบินไปบินมา
หนูกดหาแล้วหนูกดตรงอื่นแล้วมันก็ไม่มีอ่ะ
อะไรไม่มี อะไรไม่มีคำว่าแชทข้างล่างไงลูก มันจะมีไอ้กล่องข้อความอยู่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ คุณแม่เห็นไหมคะ
นกน้อยบินไปบินมา
เออก็พิมพ์ตามเพื่อนไปเลยเอา ปฏิโท
น้อยบินไปบินมา
อ่า
หนูกดตรงคำ
ไตเติ้ลไตเติ้ลพิมพ์เลย
เขียนแล้วมันก็ไม่ได้
ไม่ได้เดี๋ยวไปตามพิมพ์เราทีหลังแล้วกัน
กดตรง ครูขา
ไตเติ้ล คะ
หนูค่อยทำไม่ได้เหรอเพราะหนูกดแล้วมันไม่ได้
เอาไม่ทำก็ไม่ต้องเอาคะแนนไงคะครูไปแล้วนะครูครูเลยแล้วนะ ครูจะไม่รอนะคะ เพราะเรามีกติกาอยู่แล้วไม่ทำก็ไม่ได้คะแนนค่ะลูก ง่ายจะตาย
นก
นะคะอ้าวปิดไมค์ค่ะปิดไมค์
น้อย
ปิดไมค์แล้วฟัง ปิดไมค์แล้วฟังนะคะ ทีเนี้ย ไอ้พวกการร้องเพลงเมื่อกี้เราฟังเพลงใช่ไหมคะการร้องเพลงทำท่าประกอบเพลงเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรามีความสุขสุนทรีก็คือเรามีความสุขใช่ไหมคะ เราก็เริ่มจากจินตนาการนี่แหละที่มันจะทำให้เรามีความสุข นะ จากจินตนาการจากอะไรปิดไมค์จากคนดีจ๋า คนความสุขของเราก็เกิดจากหนึ่งเราฟังเสียงเราได้ยินเสียงนกเราอยากร้องเพลงการที่เรามองเห็นมองเห็นนกบินหรือมองเห็นอย่างอื่นก็ได้นะนี่ครูยกยกตัวอย่างตัวนกอย่างเดียวเพราะว่าครูชื่อนกไง นะคะแล้วก็จากการสังเกตสังเกตพฤติกรรมของสิ่งที่อยู่รอบข้างแล้วก็เลียนแบบ นะสังเกตไหมเด็กๆมักจะเลียนแบบตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นเลียนแบบพ่อแม่เลียนแบบผู้ปกครองพฤติกรรมทั้งหลายที่เด็กๆทำจะมาจากผู้ปกครองเป็นส่วนใหญ่ผู้ปกครองทำอะไรเด็กๆก็จะจำและเด็กๆก็จะมาทำให้ดูใช่ไหมคะผู้ปกครองขาช่วยตอบให้ครูฟังหน่อยค่ะ กดไมค์ตอบเลยค่ะจริงไหมคะ
จริงค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเด็กๆเลียนแบบผู้ปกครองผู้ปกครองต้องรู้แล้วนะคะตอนนี้ครูนกกำลังบอกอะไรผู้ปกครองอยู่นะ เด็กๆเลียนแบบท่านนะคะแล้วก็นำท่าทางของท่านเนี่ยถ้าอยู่ในห้องเรียนเขาจะนำท่าทางของผู้ปกครองมาใช้ที่โรงเรียน ในขณะเดียวกันเขาก็เลียนแบบท่าทางครูกลับไปใช้ที่บ้านแต่ตอนนี้เขาเห็นครูแค่ในจอนะคะเขาก็จะเลียนแบบแค่ในจอแล้วก็จะเลียนแบบเสียงดังๆเพราะว่าครูนกเสียงดังถ้าเขาชอบครูนกนะเขาก็จะเลียนแบบเสียงดังๆของครูนกอะไรอย่างนี้นะคะวันนี้ครูนกจะให้เด็กๆเอาท่าทางและพฤติกรรมของนก นะของนกของนกหรือของอันอื่นก็ได้หนูอาจจะเอาหมาเอาแมวก็ได้นะคะจะเอาหมาเอาแมวเอาอะไรก็ได้นะคะมามาทำเป็นท่าทางและบทเพลงแต่วันนี้เพลงตัวอย่างที่ครูให้ไปมันเป็นเพลงนกเนาะเด็กๆก็สามารถที่จะไปโค้ชหาไปค้นหาวิดีโอนะ เพลงอื่นก็ได้ถ้าเด็กไม่ชอบเพลงนกนะเด็กชอบเพลงอื่นเด็กๆก็ไปค้นหาได้เลยนะคะ วันนี้เด็กๆครูจะให้ไฟล์เพลงนกเนี่ยไปนะคะแล้วเด็กๆฝึกร้องเพลงนก นะฝึกร้องเพลงนกนกตัวน้อยบินไปบินมานพสิทธิ์ปิดไมค์จ้า ชอบร้องเพลง หากันและกันถูกไหม ทีนี้วันนี้เนี่ยครูนกจะให้เด็กๆทำท่าครูนกเรียกเด็กคนไหน บอกประโยคไหนให้เด็กทำท่านั้น นะคะ ครูนกบอกเพลงเนื้อเพลงแบบไหนให้เด็กทำท่านั้นเริ่มต้นจากใครดี อ่าเริ่มต้นจากจอครูนกนะครูนกเริ่มที่ทาวิน ทาวินครับนกตัวน้อยทำท่ายังไงครับนกครับทำท่านก ทำท่านก อ่าทาวินทำท่านกครับ ต้องต้องปิดพื้นหลังก่อนนะคะไม่งั้นจะไม่เห็นภาพนะคะลูก อ่าทำท่านกทาวินทำท่านกแล้วนะคะ คนต่อไปคือนพสิทธิ์ นพสิทธิ์ครับต้องปิดพื้นหลังก่อนนะลูกอ่าบินไปบินมาลูก ถอยหลังไปแล้วก็บินไปบินมาไม่เห็นไม่เห็นมือค่ะลูก นพสิทธิ์ไม่เห็นมือนะ อ่าทำสิบินไปบินมา โอ้เก่งมากเก่งมากถอยหลังไปนิดนึงครูไม่เห็นมือครูไม่เห็นมือ อ่าบินไปบินมานะคะ ใครต่อไปล่ะคนดีค่ะคนดี คนดีชอบร้องเพลง นกชอบร้องเพลงทำท่าไงดี ชอบร้องเพลงถ้าชอบร้องเพลงถ้าร้องเพลงอะลูก ถ้าร้องเพลงทำท่าไหนคนดี ปลา อ่าชอบร้องเพลง นะชอบร้องเพลงณัฐาริกา ร้องจิ๊บจิ๊บเรียกกันทั้งวัน ร้องจิ๊บจิ๊บอ่าเก่งมากร้องจิ๊บจิ๊บเรียกกันทั้งวันธนาวินเป๋าตุ้ง เป๋าเป๋าธนาวินครับ บินกันไปเพลิดเพลินสุขใจ แล้วนั่งอย่างนั้นมันบินยังไงล่ะลูกยืนที่รักยืนครับที่รักเออ อ่าบินกันไปเพลิดเพลินสุขใจสุขใจสุขใจทำท่าไหนสบายใจอ่ะ เออสบายใจทำท่าสุขใจนะคะต่อไปใครล่ะคะจุนนี่ค่ะจุนนี่ จุนนี่จุนนี่บินไปถึงเมฆขาว บินไปถึงเมฆขาวเมฆขาวอยู่ที่ไหนคะลูก เมฆขาวอยู่ที่ไหนคะอ่าเมฆขาวอยู่บนท้องฟ้านะคะ มะนาวค่ะมะนาวมะนาวทำรังบนต้นไม้ค่ะลูก มะนาวยังไม่ลงจากเตียงเลยนะคะลูกขา มะนาวทำรังบนต้นไม้อันหนูทำรังบนเตียงเลยก็ได้ค่ะลูกอ่า อ้าวหัวไปไหนล่ะลูก ลูกเอ้ยหัวหายอ่าโอเคคุณแม่ขอบคุณค่ะ อ้าวทำรังบนต้นไม้ทำรังไงทำรัง เอาทำรังเออเอาเขี่ยใหญ่เลยอ่ะเอาข้างล่างเป็นรังเหรอลูก ฮะผ้าข้างล่างเป็นรังเหรอ โอเคเอาทำรังทำรังนั่งได้อ่ะโอเคคุณแม่เอาให้เห็นมือตอนที่เขาเขี่ยเขี่ยของข้างล่างสิคะนั่นแหละค่ะเอาทำรังค่ะทำไง อ่า โอเคทำรังบนต้นไม้นะออมสิน ออมสินฐิติชาปิดปิดปิดจอหลังก่อนลูกปิดพื้นหลังก่อนถ้าไม่ปิดพื้นหลังจะไม่เห็นนะคะแล้วก็ไม่ใส่แว่นประหลาดประหลาดด้วย นะ อ้าว ร้องเพลงสะบัดหางไปมาสะบัดหางทำไงวะสะบัดหาง สะบัดหางเออสะบัดหางโอเควรัญญา วรัญญาตาหนูแล้วบินกันไปเพลินเพลินวรัญญาบินกันไปเพลินเพลิน อ่าโอเคพัชรพร พัชรพรปิดพื้นหลังก่อนนะคะ พัชรพรหากินจนค่ำ หากิน หากินจนค่ำมืดแล้วมืดแล้วทำท่าไหนดีมืด มืดเวลามืดทำท่าไหนดีมืด มืดอ่าพามค่ำแล้วตะวันตกดินอ่า อ่าพีระดล แล้วตะวันตกดิน ตะวันตกดินค่ะลูก ชี้ดวงอาทิตย์อยู่ที่ไหน อ่าดวงอาทิตย์อยู่บนท้องฟ้าดวงอาทิตย์ตกอะลูกทำไง พระอาทิตย์ตก อาชี้จากข้างบนลงมา แล้วก็ตกอ่าโอเคโอเค ตกแล้ว ไตเติ้ลไตเติ้ลมองไม่เห็นกล้องเนาะไตเติ้ล ไตเติ้ลครับตอบครูครับ กดไมค์ตอบครับอยู่ไหมครับ ไตเติ้ลครับนับหนึ่ง
อยู่ครับ
อ่าอยู่นะครับโอเคแต่ไตเติ้ลเปิดกล้องไม่ได้เนาะไม่เป็นไรนะลูกถ้าไตเติ้ลจะทำท่าบินไตเติ้ลจะทำยังไงอธิบายให้ครูฟังสิครับ
บินไปบินมาครับ
บินยังไงล่ะลูกทำทำท่าบินทำยังไงครับ
ท่าด้วย
ทำมือยังไงทำมือยังไงกางแขนหุบแขนกางแขนกางขาไม่หุบอะไรอธิบายมา
กางขากางแขน
อ่ะกางแขนอ่ะคุณย่าบอกแล้วกางแขนคุณย่าหรือคุณยายไม่รู้ กางแขนแล้วไงลูก
จะบินไปบิน
จริงเหรอ
คุณย่าอธิบายบอกครูสิคะว่าเขาทำยังไงให้ให้คุณย่าดูเมื่อกี้นี้
อ่ะให้คุณย่าดูบอกครูก่อน
ไม่ค่ะคุณย่าบอกคุณครูค่ะคุณย่าเห็นที่เขาทำว่ายังไงคะ
ยกแขนค่ะบินไปบินมาค่ะ
อ๋อเขาทำแขนแล้วก็บินไปบินมาบินไปนี่โยกไปโยกมาใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าโอเคค่ะ ต่อไปสุวิสิทธิ์ สุวิสิทธิ์บินกลับรังเออทำไงวะบินกลับรัง อะไรอย่างนั้นมันจะบินได้ไหมล่ะขาอยู่นั่งกับพื้นอ่ะ
อันนั้นนะ
อ่า อ่าอ่าคุณย่าอย่าลืมปิดไมค์ค่ะคุณย่าขา
เอาปิดไมค์ได้แล้วเป็น
อ่า คุณภัทระคุณภัทระบินไปให้ถึงเมฆขาว บินไปถึงเมฆขาวอ้าวมองไปเมฆมันอยู่ข้างบนเนาะเออ เดี๋ยวครูส่งเพลงนี้ไปให้แล้วทุกคนทำท่านะประกอบเพลงนี้ไหมครูด้วยนะร้องด้วยนะ ร้องและประกอบเพลงนะเพลงนี้นะ นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวครูจะแคปภาพที่สวยที่สุด เอามาใส่ในชิ้นงานเนาะ เนาะ ดีไหมครับ ดีไหมคะ นะคะอันนี้นะดนตรีนาฏศิลป์ของวันนี้นะ อันนี้นะดนตรีนาฏศิลป์ของวันนี้นะทีนี้ไปเรื่องของ ไปเรื่องของศิลปะ